นี่คือปีโป้ ปีโป้เป็นหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อสุดแสนจะครบเครื่อง ทั้งเรียนดี กีฬาเด่น ไม่มีกิจกรรมอะไรที่ปีโป้จะพลาด แต่เสียอยู่อย่างเดียว ปีโป้กลับมานี่เลย นี่คืออีโต้ guardian angel ของปีโป้ ช่วงนี้อีโต้ต้องกุมขมับหนักมาก ทั้งๆที่เป็นปีสุดท้ายแล้ว แต่ปีโป้ก็ยังไม่เข้าใจเบญจวิถีทั้ง 5 ข้อสักที แบบนี้มันต้องได้เวลาอีโต้ออกโรงเช้านี้ปีโป้ตื่นไวกว่าปกติ ดูเหมือนอีโต้จะเป็นคนปลุก แต่ว่าทำไมปีโป้ยังออกจากบ้านไม่ได้สักทีล่ะเนี่ย ก็เพราะว่าเบญจวิถีไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำแค่ในโรงเรียน แต่เป็นสิ่งที่ควรมีติดไว้ในใจยังไงล่ะ มาเริ่มด่านที่ง่ายที่สุดกันก่อนเลย ได้เวลาแปลงโฉมของปีโป้แล้ว ก่อนอื่นก็ต้องตัดผมให้ถูกระเบียบ โกนหนวดโกนเคราด้วย ส่วนเสื้อก็ยัดเข้ากางเกงให้มันเรียบร้อย แค่นี้ก็ทั้งดูดีทั้งสง่างามขึ้นเยอะแล้ว เอาละสภาพแบบนี้ค่อยพอไปวัดไปวาได้หน่อย ถ้าอยากเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็เริ่มได้ง่าย ๆ ตอนนี้เลย ดูนาฬิกาสิ ได้เวลาออกจากบ้านแล้ว แล้วก็พอถึงโรงเรียนก็อย่าลืมเข้าแถวเคารพธงชาติให้เรียบร้อยด้วยนะ นี่ก็เวลาเข้าเรียนแล้ว ตั้งใจเรียนด้วยนะปีโป้ การตั้งใจเรียนก็เป็นหนึ่งในการให้เกียรติทั้งคุณครูที่สอน ให้เกียรติห้องเรียน โรงเรียน รวมถึงตัวเองด้วยนะ ไหนๆก็พักเที่ยงแล้ว แล้วก็พักยกกันสักหน่อย จำได้ไหมว่าต้องมีวินัยอ่ะ ขึ้นเรียนให้ตรงเวลาด้วย
A few moments later.
เอาละได้เวลาเลิกเรียนละ อย่าลืมทำความเคารพคุณครูก่อนเดินออกจากห้องด้วยนะ นอกจากการไหว้จะเป็นวัฒนธรรมอันดีของไทยแล้ว ยังเป็นการแสดงความกตัญญูอีกด้วย นี่แหละ ดีมาก กลับถึงบ้านแล้วก็ไม่ลืมไหว้ทักทายคุณพ่อคุณแม่ เดินทางมาถึง last boss ด่านสุดท้าย ในเมื่อปีโป้ผ่านทุกด่านมาได้แล้ว ไหนๆ เกิดความเทิดทูนสถาบันขึ้นมาบ้างหรือยัง โดยเฉพาะโรงเรียนที่เป็นสถาบันที่ปลูกฝังพวกเรามา แต่ก็รวมถึงสถาบันชาติ ศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์ด้วยนะ ฮ่า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วล่ะอีโต้ ไปพักผ่อนกันดีกว่า ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของปีโป้แล้วกันนะ